สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากแล้วอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดกินลูกสิเอาไปกรุงเทพเด้อจ้า นี่ เฮ็ดหยังกะ เดี๋ยวยายแชร์เบิ่งเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
เฮ็ดกบเด้อจ้าเด้อนี่
ยัดอั่ว
ยัดอั่วกบเด้อจ้าเด้อนี่ ยายซื้อมาจากน้องชายตาทองตามาเด้อจ้านี่ นี่ตัวนี้ ตัวนี้สิเฮ็ด
ตัวนี้สับ
ตัวนี้สิสับเด้อจ้า แต่ตัวนี้ยายสิยัดเด้อจ้านี่ มื้อนี้แซ่บๆไปเลยอีก เฮ็ด กินก่อนสิไปกรุงเทพเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าเดี๋ยวไปกรุงเทพดอกจ้า กินตอนเที่ยงเด้อจ้าเด้อ มาเทื่อละเทื่อก็มาเฮ็ดกินจังซี่แหละจ้า อยากเด้อยู่กรุงเทพ บ่ได้เฮ็ด มีเวลา บ่มีเวลา <laughs> บ่มีเวลาทำงานเด้อจ้าเด้อ เลยบ่ได้เฮ็ด เลยมาซื้อเฮ็ดอยู่เฮือนเด้อจ้านี่ ซื้อเฮ็ดกินเด้อจ้าเด้อ จะได้ก็เบิ่งยายแหน่เด้อจ้า เฮ้อๆ ก่อนสิไปเด้อจ้า
ไปกินแซ่บๆก่อนครับ เดี๋ยวสิไป
เฮ็ดกินก่อนซ้ำเดี๋ยวไปกรุงเทพเด้อจ้า 4 โมง คันบ่ อันนี้ 4 โมงแลงเด้อจ้าเด้อ คันบ่ไปพุ้นก็บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเด้อจ้า คันบ่ไปทำงานก็บ่มีเงินมาให้ลูกให้เต้ากินเนาะจ้าเนาะ ต้องไปทำมาหากินจังซี่แหละ เอ้า
ต่างคนต่างมีหน้าที่
<laughs> คันบ่ไปก็บ่ได้ส่งมาให้ลูก ลูกกำลังกินเด้อจ้าเด้อ
กำลังตุปู
กำลังตุปู <laughs> น้องนั่น ก็ไปทำมาหากินจังซี่แหละจ้า ต่างคนต่างไปทำเนาะจ้าเนาะ เอา บัดนี้สิให้เบิ่งตอนยัดตอนหยังเด้อจ้าเด้อ ตาทองก็สิมาเฮ็ดซอยลูกเขยเด้อจ้าเด้อนี่
สวัสดีครับ ตอนนี้สิยัดอั่วกบแล้วเด้อพี่น้อง
<laughs> สบายดีเนาะเฒ่า มื้อนี้บ่ได้เข้าโคกเข้าป่า
บ่ได้ย่างไกลพี่น้องมื้อนี้ นั่งอยู่แต่กับเฮือน
<laughs> จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ แฟนคลับทั้งในทั้งต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ
ยายแล้วก็ยายแนะนำตัวแล้ว
<laughs> หาแก่หลายหลายๆ ไปหาเห็ดเนาะจ้าเนาะ จั่งใดยายก็ไปคือเก่าแหละจ้า เฮ็ดกินก่อน <laughs> มื้อนี้
พริกไทย
ขิงไข่เด้อจ้า พริกไทยลงไปเด้อจ้านี่
พริกไทยเม็ด
พริกไทยเม็ด ลูกเขยก็ซอยขิงไข่ ตำใส่เด้อจ้าเด้อ มีเครื่อง เครื่องเผ็ด เผ็ดๆเด้อจ้านี่ มี
เครื่องเผ็ด
มีขิง อันนี้มีผักอีตู่ไทยนำ โอ้ย
ใส่สักสองห่อ
ใส่โลดสองห่อ
แซ่บๆ พริกไทยเด้อจ้าบัดนี้
ตำแห้งไว้แล้วพี่น้องมันดี
พริกลงไป เอา ใส่พริกลงไป
ใส่พริกเด้อพี่น้อง
ใส่มาพริกนะ
ใส่ตะไคร้
ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วก็บักพริก
แล้ว กระเทียมนี่พี่น้อง
ยัดอั่วกบ โตละ
ยัดโพนยัดโพน
ยัดโพนโอ้ยบักพริกโพงกระตาพี่น้องเด้อจ้าเด้อนี่ โตละหลายบาทได้นี่20ถึง30ตัวหนึ่งนี่นี่ตัวใหญ่ๆนี่แม่นบ่
ได้บ่ล่ะพี่น้อง
<laughs> โอ้มันเปลืองเลยเนาะนี่หากยายไปเฮ็ดขายยายเฮ็ดกิน ตกไหลกูเสื้อผ้าแล้วเด้อจ้าโอ้ยนี่ ฝนตกแล้วจ้านี่ลิ้นๆจังซี่แหละนี่มื้อนี้ กลุ่มเด้อจ้าเด้อ ฝนตกลิน เด้อพักแล้วก็เอา
พักแล้วเอาลงแล้วเด้อพี่น้อง
ลงเด้อจ้านี่พักแล้วแล้ว
เสียงหมอเนาะ
ยัวยัว
ยัวยัวยัวอุ้ยหอมจะขี้ไข่ กับผักอีตูไทยนี่เจ้าน้อยเดี๋ยวใส่นี่โอ้ย พี่น้องเอ้ยหนึ่งบิด ซอยกันดีนะท้าวกะโหลก
จ้า
สู้เยี่ยม
แซ่บๆมาให้แน่ของแซ่บนะผงนัว
เสียงดังในเด้อพี่น้องฝนตกเสียงดังแน่อยู่
ฝนตก มันฝนตกเด้อจ้าเด้อนี่เฮ้ยมันลิ้นมาแล้วนี่
ใส่บักขามเลยพี่น้อง
ฝนตกก็เสียงดังก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า ใส่ส้มมะขามลงไป
ก่อน
นี่ จ้าตาทองบ่ได้ใส่ผงด้วยจ้าใส่รสดีลงไป
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ตัวนี้เขาเอิ้นอิหยัง
ฮะ เขาเอิ้นผักอีตูไทย
ใบกะเพรา
บ้านเฮาเอิ้นผักอีตูไทยแต่อันนี้เขาเอิ้นใบตะเภาเด้อจ้าเด้อ ฝนตกแฮงหนวกหู <laughs> หนวกหูหนวกหูพี่น้อง น้องยายก็สิยัดฝนตกเด้อพี่น้องเดี๋ยวยายจะให้เบิ่งฝนก่อนจังยายสิ มายัดเด้อจ้าเด้อไปเบิ่งฝนไปเบิ่งฝนหนวกหูหนวกหูเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ไปพูดเลย ฝนตกแล่นตัวนี่ ฝนตกแล่นเด้อพี่น้องเขาพูดแป้นเออเติด แล่นจะใกล้ไปแล้วนี่ฝน ตกได้แล้ว10 นาทีเองพี่น้องพูนไปหมองยายหาเห็ดพูนเอง สวัสดีจ้า ลูกกับ อันลูกกับตาทองเฮ็ดแล้วแล้วยายก็สิมายัดหมูยัด ยายหูยัด ยายมักยัด <laughs> เห็นหนังหนายายบ่
อยากให้เห็นหนังหน้ายายซื่อๆดอก
<laughs> นี่ยัดละสีเด้อจ้าเด้อนี่ นี่ นี่ยาย
แน่นๆเลยยายเอาแน่นๆเลย
เอาแน่ๆนี่บีมเลยเนาะ
ตึงโพโลเลย
ตัวใหญ่กว่าหมู่เลยจ้านี่ พิเศษ
พิเศษ
นี่นี่นี่จ้าเด้อ เห็นบ่
งามเนาะยายเนาะ
ปิ้งนี่
หอมห่วยๆ
อยากกินก็มากินเลยยายเด้อมื้อนี้ โอ้ ฝนก็ตก แล่นไปเช้าแล้วพี่น้อง แล้วเด้อจ้า นี่แล้วแล้วนี่
ได้จักโตยาย
เดี๋ยวเบิ่งยายไปทันได้นับอยู่ แล้วแล้วเด้อจ้า นี่ยัดอั่วกบ มื้อนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 เด้อจ้าเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ นี่ยายอย่าไปย่างเลย มากินได้ยายเด้อมื้อนี้ แซ่บๆเลย แจ่วส้มบักหุ่งนำ เยี่ยม จ้าเด้อ นี่ ปิ้งแล้ว
แค่ลงเตาซื่อก็หอม
คือบ่เอาหงายขึ้น ติ เอาลงจังซี่ก่อนนี่
เออ ลงจังซี่ก่อน ให้เครื่องมันสุก เดี๋ยวหลังมันสิไหม้ก่อน หอมอีหลีพี่น้อง
นี่ เอา
สองเตาไปเลย
สองเตาไปเลย ให้สุกเร็วๆ
เกลือ แล้วก็ เกลือ เกลือ
เกลือ เกลือ
ตัวนี้กบ หอม
เด้อล่ะจ้าเด้อ นี่สุกแล้วเด้อจ้า นี่เหลืองหุยๆ เป็นตาน่าแซ่บเนาะพี่น้อง นี่แหละกำลังน่ากินต้นนิดหน่อยจังซี่ นี่เด้ต้นใหญ่ๆนี่ อู้ย พุงแตก <laughs> พุงแตกกะแซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สุกแล้ว ยังตัวใหญ่บ่ทันสุก จ้า บัดนี้ต้มบักหอยต่อเด้อจ้า ปิ้งสุกแล้วก็ต้มบักหอยต่อเด้อจ้า คลิปอิหยัง คลิปรวมมื้อนี้ กินข้าวจักหน่อย ข้าวเที่ยงครับ ข้าวเที่ยง กินแล้วก็ขึ้นกรุงเทพฯ นี่จ้าเด้อนี่ หอยนา พอ ใส่นิดๆ มีขิงข่าย ส้มบักขามเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง ส้มบักหอยปูหลวงๆเลย กินกับตำส้มเลยวันนี้ ลูก สุกแล้ว สุกแล้ว ยายนึ่งข้าว ไปกินกับตำส้มแซ่บๆเลยมื้อนี้ นึ่งข้าวเหนียว
สิตำส้ม
สิตำส้มกินเด้อจ้า กับบักหอย บักหอยตัวที่ต้มไว้นี่เลยจ้านี่ มันติ สีมือตาทองเหมือนเก่าเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆเด้อ ปูลงไป
โตคือจังบ่งามว่ะ
งามบ่งามก็กินได้หมด บ่ได้ว่าบ่งาม เออ
เอามือจับเลยแหละพี่น้อง แต่มันสิได้โต เครือๆ พี่น้อง
โอ้ย บ่คือเปื้อเครือกับปาดใหญ่คัก
เขาก็ใส่จังซี่ล่ะ
พี่น้องเอ้ย นี่
โอ้ย สั่น ได้เข้ากล้องดุบ่สั่น
ก็บีบก่อนติละเนาะ เขาบีบก่อนได้บักนาวแม่นติ
โอ้ย
เออ โอ้ เนาะ บ่บีบนะ โอ้ สีมือตาทอง
บ่บีบมันก็ส้มดอก
ตำแตกออก
เนาะ ชูรสเด้อพี่น้อง
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บไป ยั่วยั่วให้เข้ากัน แซ่บๆ พี่น้อง
เอาแล้วล่ะ
เด้อนี่ แล้วล่ะ นี่ มี อันนี้เห็ดขมเด้อจ้า นี่เด้อ บักหอยจิ้ม นี่ผักแจ่ว แซ่บๆ ไปเลยมื้อนี้
สวัสดีครับ
ข้ามบักไงเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ ตุ้มโฮมลูก <laughs> มา มา มากินแซ่บๆ เลยพี่น้อง แฟนคลับทุกผู้ทุกคน
เอามาเลยลูก มา
กินอ่างนี่เลยเด้อจ้าเด้อ
แจ่วหัวหอยเด้อพี่น้อง
มา มาพี่น้องมา แซ่บ
ๆ มายายโจด
มา มา เข้ามา ยายโจด ขอบคุณ เขาไปนั่งงานนั่น น้ำมาพี่ก็ได้ มาพี่
มาเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย มีลูกน้องมานำ ไอ้กับปุ่นมา มา มา กินแซ่บๆ ไปเลย นี่ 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 แต่ว่าก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
บักหอย บักหอยนา โดนๆ เทื่อจะได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย
น้องนั่นกะ ครูปิดโรงเรียนเคิ่งมื้อเด้อจ้า ครูก็สิไปทำธุระ เออ ครูไปทำธุระ
เข้ามา
เผ็ดบ่ลูก
แซ่บแซ่บแซ่บ เลือกเนาะ เลือกผักทำยังไง เออ
สวนมือกัน
ผักนี่เฮ้ยผมจะตรวจเดี๋ยวแซ่บฮะ เลือกขึ้นมือแล้วจ้าเด้อ ขึ้นแบบบ้านๆ ยายกินอ่างไว้เพียงแค่นี้เลยจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์แต่ยายโดยดีเสมอมา แต่ยายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน
สวัสดีครับ
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ แฟนคลับอยู่ทุกคน